และเนี่ยแหละครับคือช่วงเกร็ดสาระน่ารู้ดีๆกับท่านไพโรจน์ลิ้มจำรูญผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ในแวดวงการเกษตรซึ่งท่านมีเรื่องราวดีๆมาบอกกับเราแบบนี้ในช่วงเวลานี้ต้องติดตามให้ได้นะครับ และจากนี้ไปยิ่งพลาดไม่ได้ใหญ่เพราะคุณสุรินทร์ปลูกมันแล้วถอนหัวมันให้เห็นกันจะๆแบบนี้ด้วยกระบวนการนำเอาปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกรลงไปหมักดินและยกร่องในการปลูกมันทำให้มันเขาสมบูรณ์และได้ผลผลิตมากกว่าที่เคยเป็นเรื่องราวตัวนี้เป็นอย่างไร ถ้าพร้อมเดี๋ยวลุงชัยพาไปพบกับคุณสุรินทร์ในแปลงปลูกมันกันเลยดีกว่าและจะรู้ว่านี่คือคุณค่าของการทำให้ดินดีและพืชงามทำอย่างนี้ครับไปเลยครับ กับผมลุงชัยใส่ใจเกษตรกับรายการเซียนเกษตรวันนี้เรามาอยู่กันที่ตำบลห้วยไร่ อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิ ดินที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้สภาพดินเป็นดินทรายอย่างเห็นได้ชัด สภาพการเพาะปลูกกับ พืชใดๆก็ตามนะครับที่เจอดินอย่างนี้เนี่ยโอกาสจะได้ผลผลิต ค่อนข้างยากทีเดียวเมื่อไหร่ก็ตามที่นำปุ๋ยมาใส่ แล้วมีฝนฟ้ากระหน่ำลงมา สภาพของธาตุอาหารจะถูกไหลลงไปรวมกันอย่างจุดจุดหนึ่ง พืชก็จะขาดอาหารในช่วงเวลานั้น ผลพวงที่ตามมาคือการเจริญเติบโตก็จะชะงัก แต่วันนี้ครับ เซียนเกษตรเราคนที่เขาปลูกมันอยู่ในพื้นที่แบบนี้ดินแบบนี้ และมีการหมักดินด้วยปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกร มีการเตรียมดินก่อนปลูก ขั้นตอนอย่างนี้น่าสนใจทีเดียวท่านเองเป็นผู้หนึ่งหรือเปล่าครับที่ปลูกพืชอยู่แล้วยังอาจจะไม่ได้มีพื้นฐานหรือไม่ได้มีการเริ่มต้นในการเตรียมดินแบบนี้ก่อน เราไปคุยกับเซียนเกษตรของเราคนนี้ที่ชื่อสุรินทร์โพธิจักรกันไหมครับ ดูซิว่าเขาทำอย่างไรทำให้ดินสภาพแบบนี้สามารถปลูกพืชไร่ของเขาไม่ว่าจะเป็นอ้อยเป็นมันเป็นพืชใดๆก็ตามเจริญเติบโตได้ดีเลยทีเดียว ถ้าท่านพร้อม เดี๋ยวเราไปตามหาเซียนคนนี้กัน ไปกันครับ ถึงแล้วแปลงปลูกมันอุ้ยแต่เจ้าตัวอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยพี่สุรินทร์
ครับผม
เอ้าอยู่ไหนได้ยินแต่เสียง
ครับอยู่ใน สวนมันนะครับ
เอ้าอยู่นี่เองโอ้ยสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่สุรินทร์โอ้โหนี่ทำอะไรเนี่ย
ครับ มาขุดดูหัวมันครับ
โอ้โห แล้วมันเยอะขนาดนี้เหรอพี่สุรินทร์
ครับ
แล้วนี่ไม่ต้องใช้พลั่วใช้เสียมเลยเหรอเนี่ย
ไม่ต้องใช้ครับใช้มือขุดเลยครับ
โอ้โหแล้วดินมันนิ่มมันซุยอย่างนี้เลยเหรอ
ครับ
ไอ้ยาทำยังไงเนี่ยพี่สุรินทร์ทำไงเนี่ย
ก็ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ตาปลามังกรนะครับ
โอ้แล้วมันได้ดินขนาดนี้เลยโอ้โหดินนี่มันเป็นดินทรายเลยเนี่ยเนาะ
ครับดินทราย
โอ้โห พี่สุรินทร์นี่มันกี่เดือนแล้วครับเนี่ย
4 เดือนครับ
มัน4 เดือนได้หัวขนาดนี้
ครับผม
โอ้โห เดี๋ยวคุยกันหน่อยพี่สุรินทร์
ครับครับ
เอาละ เข้าท่าเข้าท่า โอ้โหนี่ ถือว่าสวยมากเลย
ครับ
แล้วพี่สุรินทร์ทำยังไงครับขั้นตอนไหนลองเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ตาปลามังกรเนี่ยหมักดิน
ครับ หมายถึงหมักก่อนปลูก
ครับ
โอ้แล้วการเตรียมดินเห็นมันเป็นอะไรนะเป็นนูนๆเป็นสันร่องขึ้นมานี่คือการยกร่องก่อน
ยกร่องปลูกครับ
แล้วหมักดินทิ้งไว้นานไหม
หมักดินก็ประมาณสัก 15-16 วันหรือ2 อาทิตย์นะครับ
15-16 วันหรือ2 อาทิตย์โอ้โห ท่านผู้ชมครับนี่คือเซียนเกษตรที่ชื่อสุรินทร์โพธิจักรที่เมื่อสักครู่นี้เกริ่นถึงครับว่า สภาพดินที่เป็นดินทรายแบบนี้แต่เขาเองเขายังสามารถทำให้พืชเขาเจริญเติบโตงอกงามได้แบบนี้ เมื่อสักครู่บอกมาแล้วว่าเขาใช้วิธีการหมักด้วยปุ๋ยอินทรีย์ตราปามังกรทิ้งไว้2 สัปดาห์ทำให้ดินมีโครงสร้างมีธาตุอาหารพร้อมจะให้พืชเติบโตได้พี่สุรินทร์กลับมาอีกนิดหนึ่งว่า วันนี้การปลูกมันของพี่เนี่ย ทำมากี่ปีแล้ว
มันทำมาก็10 กว่าปีครับ
10 กว่าปีเหมือนกันอดีต มันเจออย่างนี้ไหมได้อย่างนี้ไหม
ไม่ได้ครับ
เป็นยังไงครับเล่าให้ฟังหน่อย
แต่ก่อน
ต้นมัน
ต้น ต้นเตี้ย ต้นเตี้ยลำต้นเล็ก
เล็กด้วย
ครับเล็ก
หัวล่ะ
หัวไม่ดก ครับหัวไม่ดก
<laughs> กี่ตันฮะไร่หนึ่งผลผลิตที่เก็บ
แต่ก่อนใช้ปุ๋ยเนี่ย
ครับ
ไร่หนึ่งก็ประมาณ4 ตัน
ปุ๋ยอะไรครับเมื่อก่อน
ปุ๋ยเคมี
อ๋อก็คือปุ๋ยทั่วไป
ปุ๋ยทั่วไปที่เขาใช้
หลังจากที่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกรมาเนี่ยเอาปีที่แล้วแล้วกัน พี่สุรินทร์ได้มันกี่ตันเมื่อเทียบกับอดีตที่ผ่านมาที่ว่าได้ 3-4 ตันนะครับ
ได้ไร่ละ
แหมข้อมูลอย่างนี้หลายท่านติดตามดูแล้วบอกโอ้โหเราก็น่าจะทำได้ไม่เห็นจะมีอะไรยากกับคุณสุรินทร์กับเราจะแตกต่างกันอย่างไรถ้าทำตามกระบวนการแม้กระทั่งในช่วง3 นาทีมีสาระที่ท่านไพโรจน์ ริมจำรูนบอกกล่าวเรามาเนี่ยนะครับก็ลองไปปฏิบัติดูเราก็จะได้ผลผลิตแบบนี้แหละแต่ว่าข้อมูลดีๆยังไม่หมดเท่านี้นะครับแต่ช่วงนี้ลุงชัยจะพาท่านไปพบกับช่วงที่มีสาระดีๆอีกช่วงหนึ่งเพราะ น้องโอรัสิตากิจสวัสดิ์เนี่ยนะครับเขาบอกว่า มีเรื่องราวของ กิจกรรมน่ารู้สู่สังคมเมืองโอ้โหกล่องน้อยๆกล่องเล็กๆที่เป็นกิฟต์เซตที่น้องโอเอามาฝากพวกเรา เรื่องราวตรงนี้จะเอาไปทำอะไรได้บ้างมีประโยชน์อย่างไรไปติดตามกันดีกว่าพร้อมรับไปเลยครับ
กับกิจกรรมน่ารู้สู่สังคมเมืองในวันนี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึงนะคะ หลาย ๆ ท่านนะคะที่มีพื้นที่จำกัดในการเพาะปลูกนะคะ อย่างเช่นจะอยู่คอนโดก็ดีหรือว่าเป็นอพาร์ตเมนต์ก็ดีนะคะ ไม่มีพื้นดินนะคะ ในรอบ ๆ บริเวณบ้าน การอยู่คอนโดหรือว่าอพาร์ตเมนต์คุณก็สามารถนะคะที่จะนำ ชุด gift set ของเราไปปลูกผักไว้รับประทานเองกินได้ด้วยเช่นกัน เพราะว่าใน gift set ของเรานะคะ เราก็จะมีอุปกรณ์นะคะครบให้ทุกอย่างเลยนะคะ ตั้งแต่เมล็ดพันธุ์นะคะ ปุ๋ยดินนะคะ เพียงแค่คุณเปิดแพ็กเกจมานะคะ คุณก็สามารถจัดสรรทำตามขั้นตอนที่เราบอกไว้นะคะ ในคู่มือของการปลูกนะคะ จากนั้นคุณก็จะได้นี่เลยค่ะ ผักดีๆ แบบนี้นะคะ หน้าตาน่ารับประทานแล้วก็เป็นผักอินทรีย์ด้วยนะคะ ดีต่อสุขภาพแล้วก็เหมาะสำหรับกลุ่มคนเมืองนะคะ เป็นคนรุ่นใหม่ที่มีเวลาน้อยค่ะ แล้วก็อยู่ในพื้นที่ที่ ไม่มีพื้นที่ที่เป็นพื้นดินนะคะ ก็ปลูกผักแบบนี้ได้เช่นกันค่ะสำหรับทุกท่านที่สนใจนะคะ ก็สามารถโทรมาสั่งซื้อได้นะคะ ที่เบอร์ call center ของเรานะคะ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นให้ทางด้านหน้าจอ สามารถเลือกเมล็ดพันธุ์ได้ด้วยนะคะ ว่าคุณอยากจะได้พืชผักเป็นอะไรนะคะ ก็เรามีบริการส่งให้จนถึงหน้าบ้านเลยทีเดียวนะคะ gift set ของเรานะคะ ชวนคนที่คุณรักปลูกผักกินเองยังสามารถนำไปเป็นของขวัญนะคะ ของฝากไม่ว่าจะเป็นงานวันเกิดนะคะ ขึ้นบ้านใหม่แจกผู้ใหญ่หรือว่าคนที่คุณรักต่างๆนะคะ ให้ไปเป็นของขวัญได้อย่างดีเลยทีเดียวค่ะค่ะ กับกิจกรรมน่ารู้สู่สังคมเมืองนะคะ กิจกรรมดีๆแบบนี้ค่ะ เรายังคงมีมาฝากคุณผู้ชมกันอีกเรื่อยๆนะคะ ต้องติดตามตอนต่อไปนะคะสำหรับในวันนี้นะคะ โอต้องลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ
และนี่คือกิจกรรมดีๆที่ลุงชัยจะนำมาฝากกับพี่น้องเกษตรกร หรือผู้ที่ติดตามรับชมรายการเซียนเกษตร อย่าลืมนะครับ รายการมีประโยชน์อย่างนี้ ลองไปบอกต่อๆกันให้ติดตามรับชมรายการ เราจะรู้ว่านี่คือสาระดีๆ ที่ ท่านควรรู้ครับเอาละครับ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่หนึ่งแต่ช่วงหน้าท่านพลาดไม่ได้นะครับ เพราะว่าคุณสุรินทร์เนี่ยเขาบอกว่าเขาปลูกมันเนี่ย ผลผลิตที่ได้ออกมาอย่างนี้ มันมีกลเม็ดเคล็ดไม่ลับ ที่ท่านต้องติดตามชม แล้วสักครู่กลับมาครับ